ให้เสมอให้ได้
อ่าห้าแต้มบวกมาห้าแต้มเท่าไหร่
ไม้เธอต้องเสมอนะไม้งั้นเธอแพ้เลยนะ ขอพี่โต้งใครชนะ
โห เธอ เธอไม่ได้สักแมตช์เลยเหรอ
อืม
โหดร้าย เฮ้ยเธอต้องกระตุ้นทีมหน่อยแล้วมันต้องมีแบบกฎมันต้องมีกฎพิเศษแล้วเธอ เร็ว
ไม่มี <laughs> เอาเกิดพี่เดียว
ขาดแล้วเดี๋ยวเกมคู่มันไม่หนุกไงเกมทีมมันไม่หนุกไงเกมทีมมันขาดไปแล้วมันก็ ยังไงอะพ่อ
ไม่ยังไง
ไม่ได้เลยเซตเลยผมอะ
แพ้สี่นัดรวด ศูนย์
not even a single set แม่ง
พี่ก็แพ้แพ้ด้วย
ใช่เจอ
งั้นงั้นงั้นจะโทษคนอื่นพี่แต้มไปได้จะโทษคนอื่น
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีมีตำแหน่ง Rising Star อีกเปล่า
เดี๋ยวอ่ำอ่ำโต บอสเกลือ บิวซัน กูเจอตัวโอ้โห
ก็ ก็ไปเจอเองอ่ะไม่รู้มันเป็นดวง
เออกูเจอแฟ้มสามรอบกูยังไม่หมดเลยเออ
จริงเหรอ สามรอบเลยเหรอ
สามรอบค่ะ
เจอใครนะ
เจอแฟมสามรอบ
เจอแฟ้มสามรอบเลยค่ะ ไอ้แฟ้มบอก กูก็วนเวียนอยู่กับพี่โต้งเนี่ยกูก็ไม่เจอ ก็รอบแรกพี่คู่บิวเจอแฟ้มกับ
กินเบียร์ได้แล้ว
แฟ้มกับปืนก็แพ้ขาด
อ่า อืม
แต่รอบสองเจอแฟ้มกับอาร์ต
งั้นปิดปิดคอนี้ปิดคอนี้ได้ไหม ปิด
เอา
พี่คู่บิว
คอนี้
เหมือเหรอ
เหมอ
จริงเหรอโอ
จริง้
ยเชี่ย
เจ๋งไหมล่ะเอ
สุดยอดเออ
อ แฟ้มกับอาร์ตเป็นมือหนึ่งเลยไหมเนี่ย
อ่าอ่าใช่
นี่ มือกลาง
top tier เลย
เออเสมอ
แต่เราข้ามเครื่องทันได้ไหม
หนึ่งหนึ่ง
ไม่ ได้ เท่าไหร่อ่ะ เสมอเหรอ ฮะ เขียนอะไรก่อนเกลือใครชนะเกลือ
เกลือ เกลือ
ฮะใครชนะ
ใครชนะ ใครชนะ
สองเกมใช่ไหมเขียนอะไรก่อน
แล้วเขียนอะไรอ่ะ
เออ
สิบห้า แล้วเขียนบนบนกับล่างล่างสิ
นั่นน่ะเด็กมันเขียนซ้ายขวา
ไม่เป็นไร
งง เออชนะก็พอแล้วโอเคแล้วไม่ทวงแล้วชนะก็พอจบ
เฮ้ยเฮ้ยโมคะโมคะ
เฮ้ยชนะก็โอเคแหละ
เขียนคะแนนผิดโมคะ
ยังแพ้เขารวดเลยเนี่ยทำไงเนี่ย
<laughs>
ไปโทษทีมตัวเองไปดูชื่อด้วยค่ะจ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 ะแคปตัวนี้ลงในกลุ่ม ว่าใครแข่งใครแล้วแพ้
ว่า ใครไม่มีคะแนนเลยล่ะ
ไม่
ไม่รู้แต่แคปลงในกลุ่ม
ว่าไม่มีใครมีแพ้ตลอดอย่างเงี้ยเหรอ
ฉันรับตีนอยู่แล้ววันเนี้ย
แพ้ลูกอ่ะเนี่ยตั้งแต่เกมนี้มาเนี่ย แพ้เท่าไหร่กี่แมตช์เนี่ย
หมายถึงไข่ดำมาเหรอ
แพ้สิบสองแมตช์
สิบ
มันมันเกิน
มันอยู่ที่จังหวะจับชนด้วยแหละมันไม่รู้หรอก
ไม่เขาเอาคนหลังๆนั่นแหละเขาสลาดฝั่งนั้นอ่ะ ตอนแรกเขาเขาท้ากันเฉยๆแล้วพอหลักๆเขามาข้างหลังนั่นแหละ
ที ทีหลังทีหลังจัดวันศุกร์เลยนะ ทีหลังจัดวันศุกร์เลยนะ จะได้จอยๆวันศุกร์
ไม่ได้ฉลาด ฉันนะบอกแล้วว่าให้เอา
ทำไมอ่ะ
ฉันพยายามบอก
ก็จอง
แล้วประเด็นคือแล้วไปเจอแบบ
จองข้ามปีก็
มันเหลือแต่แบบ
ใช
ไม่ได้เลย
ว่าเบาๆไง่เนี่ยเพราะมือหนัก
จองข้ามปีไปเลย
เพราะมือหนักตอนแรกอ่ะ
จองข้ามปีก็ไม่ได้เลย
มือหนักเขาพี่อันแรกอ่ะมันเลยมันเลยแบบเนี่ย
ฉันพยายามบอกทุกคนแล้วว่า ว่ามันต้องเก็บอืมเพราะว่ามันเห็นผลว่า
มันฝั่งนู้นมันแคบมันไม่พอใช่ไหมเวลาไม่พอใช่ไหมถ้าเป็นอย่างนี้
ไม่กวน
ฮะ
เขาไม่กลัวหรอ
เออวันศุกร์มันจะแบบว่าพี่ว่ามันแบบว่าคนมันจะแบบ อยู่กินเบียร์แต่ได้เต็มที่ไม่ต้องรีบเออ
ใช่จะได้กินข้าวต่อได้ ไม่งั้นเดี๋ยวตอนเช้าทำงานอีกนะอืม
กูจะได้นอนหรือเปล่าเหอะเดี๋ยวกูอาบน้ำเสร็จกูว่าไปตลาดเลยมั้งเนี่ย
เอาเออ จริง ต้องซื้อของแล้วเนี่ย ซื้อไหนพี่
ก็มีหลายที่ไม่ไม่ไม่คลองเตยหรอกคลองเตยเกียดไป
คลองเตย
เสียเวลา
คลองเตยมันวุ่นวายเหรอ หรือว่าไปนู่นมันไอ้นี่กว่า
มัน ที่ก็อุดมสุขแหละแต่ว่ามันมีเจ้าที่เคยซื้อมาตั้งแต่
อ๋อก็คือรู้มือกันอ่า
นานแล้วรู้มือ เขาก็จะเลือกแต่ของดีให้ไงเราไม่ต้องมาเลือก
อ่า อ่าอ่า
ไปคลองเตยอ่ะมันต้องมาเลือก
ใช่
ถูกก็จริงแต่มันไม่มันไม่ต่างกันไง โอ้โหนิดเดียวนิดเดียว
เริ่มเปิดเตาตอนกี่โมง
อ่ะไหนอ่ะ
โอ้ยดู บริการ หลุดย่านมิตร
ไม่นักกีฬานักกีฬาพัก
อ่า อย่าดึงเกมครับนักกีฬาอย่าดึงเกมครับ
พี่เจมีช้อนนะช้อนอยู่นั่นน่ะช้อนอยู่ข้างล่าง
อย่าดึงเกมครับผม
ช้อนในถุงสีแดงอ่ะพี่ช้อนในถุงสีแดงข้างล่างอ่ะ
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
พี่เขาบอกเหมือนกะเพราเซเว่นนี้ เหมือนมากเหมือนจริงอะเกียวโอก็จริงเหมือนกะเพราเซเว่น
แค่ฝั่งเดียวพอ
พี่นันพี่นันไม่เห็น
อะไร
ได้ข่าวว่าแต้มห่างเหรอ
อะไรเลยไม่กิน
โอ้โหขาดเลย
ไหนเท่าไหร่
เนี่ยห้าสิบเอ็ดสามสิบเอ็ดยี่สิบแต้ม
ผมไม่ต้องเล่นแล้วทีม
เออ
ห้าสิบเอ็ดเลยเหรอ
เหมือนเดิม
ห้ายี่สิบแต้มอ่ะ
ยี่สิบเล่นเล่นเล่น
ห้าสิบเอ็ดเลยเหรอ
กิจการพิเศษจากคุณเต้นะครับทีมสิบคะแนน
บวกทีม
ห้าสิบเอ็ดสามสิบเอ็ดเท่าไหร่วะ
บวกทีม
บวก
บวกทีม
ยี่สิบกว่า
ทีมคนละ
ตามสิบ
โอ้ย
สิบคะแนนเพื่อจะ
คะแนน
มอบรางวัลเลยได้ไหม
ไม่ให้การแข่งขัน
มอบรางวัลเลยได้ไหมไม่ต้องเล่นแล้ว
ผมคนเดียวก็แปดแต้มแล้ว
เชี่ย ผมคนเดียวศูนย์
อ่ำก็แปดแต้มไม่ได้แต้มเลย
เหรอ
เสียงดังเบาๆหน่อยนะเสียงดังเบาๆหน่อย แล้วก็พี่หนึ่งก็ชนะเฉย หนึ่งกิฟจะบอกชนะโต้
ชนะเหรอ
โต้ปืนนะ
ฮะจริงเหรอ
โตอาร์ตไม่เหรอ
โต้ปืนอ่ะ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
หนึ่งกิฟชนะเหรอ
ชนะเหรอ
ชนะค่ะ
ใช่เหรอ
มันมันขึ้นอยู่กับทีมพี่แล้วแหละมันไม่ใช่หนักไม่หนักแล้วขึ้นกับทีมพี่แล้ว
เออไม่ถึง
เนี่ยคือหนักกว่าเขาเนี่ยยังแพ้เขาเลย
ชนะโต้ปืนนี่ไม่ไม่ใช่แล้ว
เออ มันขึ้นจากทีมพี่แล้วเมาเหล้ากันเนี่ยเนี่ยเมาเหล้าแพ้ยาวเนี่ยเหล้าอยู่ใกล้ไง
อ๋อ
เนี่ยก็เลยกินเหล้ากันเยอะเนี่ยไปจิ้มเลยว่าใครกินเหล้าบ้างเนี่ย
ทำเล ทำเลไม่ดีนี่หว่าเหี้ย
พี่ด้วยเสียแปดแต้มพี่กินเหล้าด้วยเนี่ย
มันไปที่ตะวันตัก
มอมเมา
มันไปที่ตะวันตักอะ
ไม่ใช่แล้ว
พี่พี่ปีชงไงปีเนี้ย เลยเลยชงอยู่แถวเนี้ยแหละ
แล้วพี่จะโทษใครไม่ได้แล้วพี่พี่ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่หนักนะ
สโลแกน
แพ้เขาเอง
อืม พี่ตั้งใจมาแพ้
เออพี่น้องเข้าใจ
เพราะว่าพี่สะสมถ้วยที่สอง
ใช่ใช่ผมรู้ ถ้าถ้านันอาร์ตแพ้
นั่นน่ะดิหมดแล้วนะ
ไม่ใช่แล้ว
หมดแล้วนะ
ไม่ใช่แล้วแล้วดารัส
คือแบบว่า
หมด
แพ้
กลับ
แล้วนะเออ
ไม่ต้องแข่งแล้วกลับบ้านเถอะเอาด้วยไป
ใช่ หมดแล้ว
นันตีดีจะตายห่า
มาก
อืม
หนึ่งหนึ่งเหรอ
เขาเป็นผู้หญิงตีมันน่ะ
โอ้นี่หนึ่งหนึ่งอ่ะ
ยังเก่งอยู่ยังเก่งอยู่เนี่ย
เสมออืม
จริงๆต้องชนะนะฝั่งพี่น่ะ
อืม
เก่งอยู่ หนึ่งหนึ่ง
ไม่ได้เจอกิฟต์เลยว่ะ
พี่เจอกับพี่ปืน
หัวหน้าทีมสองทีมเราแบ่งแข่ง ก็มาจัด เริ่ม สี่สิบห้าพอดี นิดนิดนิดปิดคอร์ดหกสี่สิบห้า
โอ้ได้กี่แต้ม
โอ้เรา ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง
คุณกิฟคุณปืนรบกวนมาคอร์ตแปดครับ
เย็ดโด
ย้ายมาคอร์ตแปดครับย้ายมาคอร์ตแปด
โอ้ยกูรับตีนทุกคู่เลย กูเจอของหนักทุกคู่เลย มีเบาอยู่คู่นึงก็อีเหี้ยเสือกแพ้อีก
ผมผมเจอพี่อาร์แล้วก็ผมแต้มหลักหน่วยอะ สองเซตไม่ไหว ไม่โตเล่นเนี่ย หลายขวดแล้วเนี่ย
หนึ่งแถว เต้ยเจแพ้
ทำไมแพ้อะมันไม่น่าแพ้หนึ่งแถวไม่แพ้พี่จริงๆเชื่อจริงไม่แพ้
แพ้
อืม จริงไม่น่าแพ้เขาทำไม อย่าไปโกงเขาแต้มเยอะแล้ว
ใครโกง
เล่นแดงเนาะ อืม สิบ สิบ
ขอโทษ เลย
ถ้าลูกกีเซฟรอด
ใช่ไม่เซฟแล้ว
ใช่ไหม
ไม่ไม่ดี
เท่านั้น ตบเท่านั้น
ไก่เค็มไหมไก่เค็มไหม
เค็ม
ไม่เค็มอร่อยมาก ไม่เค็ม
จริงเหรอ
กะเพราเค็มกว่า
ไข่ไม่เค็มเหรอ
แต่ ไม่ใช่เพราะเค็มแล้วไม่ดีนะเค็มแล้วอร่อยไม่กินกับข้าวแล้วมันพอดีไง
อ๋อเพราะว่าพี่
ไม่
ไก่เค็มไหม
เพราะว่าพี่โดนชิ้นหนึ่งพี่อึกเลย
เค็มเหรอ
รู้เรื่องเลยแบบโอ้
ไม่เซตอันเซตแรกอะมันมันจะมีอันแรกที่ทอดอันแรกเค็ม
อ๋
อ๋อแปลว่าหนู
เออปรุง
อแปลว่ามัน
โดนอันไม่เค็ม
ผิดแล้วก็หลังๆเขาผิดอยู่ข้างล่างคืออันอยู่ข้างล่างอะเค็ม
อ่าโอเคโอเค โอเคโอเค โอ้โห อันที่พี่โดนเข้าไปนี่แม่งหืม กินโคกตามจุกๆเลย
ไข่คั่วเกลือไงไก่ทอดเกลือไง
เออไก่ทอดเกลือ เก่งมากเลยเดียว
เป็นยังไงคะ
ไม่ไหวแล้ว เหนื่อยมาก
เราคิดดูนะเกมเล่นทีมอ่ะมันจะไม่เสียงดังยังไงก่อน
อ่า
นั่นน่ะดิปกติมันแบบโบกเวกสุดอะ
ใช่ถ้ามันถ้ามันไม่เด็กอะมันได้อยู่มันเด็กไง
บ้าบอ เท่านั้น
รบกวนนักกีฬาแข่งขันประเภททีมนะครับ รบกวนนักกีฬาแข่งขันประเภททีมนะครับลง
รอก่อนดิ
ลงสนาม
รอก่อน อ่ะแล้วทำไมอ่ะ ทีมอ่ะ
รู้แล้วรู้แล้ว เตรียมตัวนะครับให้เวลาพักห้านาทีนะครับ
ไม่มีใครแกะนั้นเลย
โอ้โหพี่
เก็บ
อันนั้นน่ะอร่อยไม่มีใครแกะ หาคนเปิดอยู่ไม่กล้าแกะ
อืม อ๋อเหนียวแม่งเลย อยากให้เปิดโอ้โห เปี้ยงไปตาเขียวเลย
นี่พี่เก่งสีเลยนะ
แดง
พี่เก่งสีแดงก็เดี๋ยวหาแทนคนแทนพี่เก่งก่อนนะ
โอ้
โอ้โห
ไปนะ ฮะ
โอ้ สองล้านอ่ะ
แต้มทีมมี
ตามอยู่สิบแปด
ตอนนี้นะครับคุณเต้ใจดีนะครับแต้มทีมเพิ่มเป็นสิบนะครับ
ตามอยู่สิบแปด เราตามสิบแปด เออ
จริงไหมเนี่ย
จริง สิบแปด
ตีเหมือนเดิมตีเหมือนเดิม
ยิ้มทำไมก่อน
ศักดิ์ศรี
ถ้าประเภททีมเราชนะเราก็จะแพ้แบบไม่เฮี้ยมาก แต่ถ้าเราแพ้อีกอ่ะบวกไปอีกสิบสองเลย
แต้มจะไปไกลมาก
ตามเท่าไหร่นะ
แพ้สามสิบแต้มอ่ะทุเรศเลยนะบอกเลย
ต่อให้
ไม่หมายถึงว่าอยากให้แต้มก็ให้ชนะไง
เขาลูกชอบไหนครับ
ให้ชนะเพื่อจะแบบแต้มให้มันนี้
คือ อ่ะถ้าแพ้หกแต้มเนี่ยมันก็ยังดูแบบสูสีหน่อยแต่ถ้าแพ้สามสิบแต้มนี่เฮี้ยเลยเลิกเลย มึงหัวหน้าทีมค่ะ มึงรอก่อนค่ะ
ใจเย็นๆใจเย็น
คามัน โดนอีกแล้ว ไม่ตกผู้หญิงเลย
ตกอยู่ ที่ที่ปืนตกเลยยิงอยู่
เหรอ
ใช่จังหวะไม่ได้เขาตกแรงมากเลย
หวานเจี๊ยบเลยแยกกลางคอร์ต
ระหว่างรอทุกคนเก็บขยะนี่ด้วยนะครับเก็บขยะจากถังขยะด้วยนะฮะ
เลิศ
อ่ะเก็บขยะ
แล้วก็รักษาความสะอาดด้วยนะฮะ
เก็บขยะ
สีดำรบกวนลงขยะนะสีดำ
เก็บขยะใส่ถังขยะได้เดี๋ยวเก็บให้ เอาคนไปก่อนเลย อย่าเพิ่งดีเธอเดี๋ยวฉันจัดการเองไปกินก่อน
ต๊อก เท่านั้น
เบลเมื่อกี้เขาตีดีมากนะ ที่ตีคู่กับวันต่อยอะ
อืมแต่แพ้
ได้ทั้งแบ็คแฮนด์ได้ทั้งตีโอ้ยสวยแล้วเก่งมาก
โรแบคแฮนด์แบบ มหัศจรรย์หลายลูกแล้ว
อืม
มันลูกฟุกที่มันพลิกเน็ตพอดีอ่ะ
เฮียเฮียแหละเฮียแหละโต้เฮียแหละ เฮ้ยจะคิวเหรอ
แหมเป็นตะคริวเป็นเบอร์วินแล้วตอนเล่นกวนไม่เห็นใส่หนักขนาดนี้เลยสมัยกวนนะเออ
ตีแปดเกมไม่เห็นเป็นเลย
ใช่
ใช่
ตีสี่เกมเป็นตะคริวเดี๋ยวไม้ฟาดแม่งอ๋อ
เออเกมกันเนี้ย อัดวิดีโอไว้
<laughs> ตีแปดเกมไม่พอตีเดียวกับกูอีก
มันอาจจะเครียดปะ
อืมใช่เวลา
กี่แต้มแล้วพี่
ทำให้มันเครียด
เล่นจริง
ปืนกี่แต้มแล้ว
กล้ามเนื้อตกใจ
พี่ปืนกี่แต้มแล้วฮะสิบห้าเหรอ
เฮ้ยผิดขวดเปล่า เฮ้ยเอาหน่อยเอาหน่อย
พี่กิฟยอมแพ้ไปหนึ่งหนึ่งอยู่แล้ว
นี่ไอเดียอย่างนี้เลยจ้ะ
เร็วๆจะตัดลงแล้วนะเหลืออีกสองนาที
ใช่พี่เห็นแล้ว
เห็นใช่ไหมเห็นใช่ไหม
แล้วเนี่ย ไม่หมายถึงว่าเหลือสองนาทีแล้วนะ
คอน่าจะดัง
อ่ะ
พี่เดินผ่านมาหืมขี้เมานะเนี่ย
จบแล้วรอรออีกสองนาที
หืม วิธีการเปิดขวดบ่งบอกถึง
ใช่ความ
มารยาททางการดื่ม
ก็ฝากนี่หน่อยฝากอันนี้หน่อย
เอ่อ ต้องฝึกไว้ เอาอะไรกัน
แล้วก็เห็นนะ ปึ๊บ
รู้ค่ะ
นิดนิดนิดเตรียม scoreboard เดี๋ยวจะ ประเภททีมแล้วมีมีเครื่องหนึ่งปะ
มีเครื่องหนึ่งไหม
อันนี้คู่สุดท้ายปะ
ของของเธอเหรอ ไม่ชาร์จเหรอ
อะไร ว่า
ไป
อากกอไง
ว้าว
สกอร์อะไรไม่มี
มันเข้าแอปอะไร
พิมพ์ว่าคะแนนเฉยๆดูเลยเอาเธอชาร์จดิ ของอันนั้นเธอยังแบตหมด
ซีเรียสซีเรียส
พี่น่าจะแบตหมดก่อนเปิด hotspot อ่ะ
ชาร์จดิ
เอานี่มา
รอด เลิศเลิศเลิศ
น่าจะครึ่งชั่วโมงจบแล้ว น่าจะเสมอคิดว่า
อืม อาจ ใช่
จะหนึ่งหนึ่งนะเขียนไปเลย ดูจากแววแล้ว
เสมอเหรอ
คิดว่าเสมอแน่นอน
เซตแรกใครได้
ฝั่งนี้
กูว่าแพ้เถอะเอาไปแพ้เถอะ ดูแววแล้วไม่น่าได้
ไม่น่าแพ้เขาเลย
ดูแววแล้วไม่น่าได้แล้ว
ยี่สิบห้าสิบหกแต้ม
เหรอ
ฝั่งนี้ได้สิบห้าฝั่งนี้สิบหก
จริงเหรอ
เอาออกมาเป็นตะคริวเลย
จริงเหรอ
มันขึ้นอยู่กับพี่แล้วเนี่ยมันขึ้นอยู่กับทีมที่มันไม่ได้เกี่ยวกันนี้แล้วจริงๆ
ลากคลิปไปลากคลิปไป ลากคลิปไป
อ่ะเลิศ
โอ้
แปดศูนย์อ๋อสิบแปดยี่สิบ
อยากเสียงดังเว้ย
เดี๋ยว
มันเครียดอะ
โอ้โหโอ้ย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 
เน็บเน็บ
เอออะไรวะ
นักกีฬา